เราซ้อม หนักกว่าคนปกติทั่วๆไปไหมฮะหรือว่าคล้ายๆกันครับ
ถามว่าเรื่องการซ้อมนอกจากโปรแกรมของสโมสรหรือของทีมแล้วก็ยัง ก็ถ้ามีเวลาว่างก็พยายามเสริมตัวเองในสิ่งที่ขาดครับ อย่างเช่นการฟิตเนสหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็คือช่วง2ปีก่อนที่ผมบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าขาดต้องผ่าเข่าอย่างเงี้ยครับ ก็พักยาวไปประมาณ8เดือน ช่วงนั้นก็รู้สึกว่าท้อมากๆก็คิดว่าแบบ เหมือนตัวเองจะหมดอนาคตแล้วแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็แบบ พยายาม หาคนคุยด้วยที่ไปในทางบวกอย่างเงี้ยครับ support จิตใจเราได้ก็คือครอบครัวเราครับ แล้วก็เขาเหมือนพยายามให้เราไม่ท้อแล้วก็สู้อดทนต่อไปอย่างเงี้ยครับ จนแบบพอกลับมาแล้วก็มันพลิกกลับมาได้อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจเหมือนกันครับ
เป้าหมายครับในอนาคตจากนี้พี่ฉัตรวางตัวเอง ไว้ยังไงบ้างสมมติ อีกสัก3ปีข้างหน้า5ปีข้างหน้าครับตอนนี้เราติดทีมชาติละในอนาคตเป้าหมายเราเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างถ้าระยะสั้นก็อยากได้แชมป์ลีกกับสโมสรการท่าเรือสักครั้งครับ ก็พยายามจะทำให้ได้ในปีนี้เลยครับ ส่วนเรื่องของทีมชาติก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดรักษามาตรฐานตัวเองครับ เพื่อที่ มีโอกาสในรอบต่อๆไปด้วยอย่างนี้ครับ
กับอาเซียนคัพครับเราวางเป้าหมายยังไงบ้างชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้เพราะว่าเราเป็นแชมป์มาตลอดเลยครับ
เป้าหมายแรกก็คือต้องผ่านการคัดตัวก่อนครับที่จาก 20 เดี๋ยวเขาจะตัดเหลือ 14 ก็เป้าหมายแรกก็คืออยากมีชื่อใน 14 คนสุดท้ายให้ได้ก่อนครับ มาตรฐานของอาเซียนไทยก็ทำไว้ดีมาตลอดนะครับพวกรุ่นพี่ก็ทำไว้ก็อยาก รักษามาตรฐานเดิมก็คือแชมป์ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ